flower Y Channel
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับโปรวายนิยายวายกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเรื่อง ตัวตาย ตัวแทน ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดอยากจะอ่านเต็มเรื่องแล้วก็ e-book เราแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะ ถ้าคุณพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยกับตอนที่สิบเอ็ด ตอน ได้เจอสักที แต่มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ ลมหวนที่นอนอยู่บนเตียงคนป่วย หันมามองสิงห์แบบไม่วางตา ใบหน้าที่เคยเรียบนิ่ง แสดงออกมาว่าห่วงใยเขาที่อยู่ในร่างธันวาอย่างเห็นได้ชัด หลังจากที่กัดโรตีใส่ไข่ไส้กล้วยหอมลูกเกดไปได้แค่สามคำ ไม่นาน เขาก็มานอนแอ้งแม้งอยู่ที่โรงพยาบาล เพราะหน้าเริ่มบวมเป่ง และหายใจติดขัด รู้ว่ากินไม่ได้ ก็ยังจะกินเข้าไป เป็นไงล่ะมึง คิดถึงโรงพยาบาลหรือไง เสียงราบเรียบบ่นปนประชดออกมา หลังจากที่สิงห์มองหน้าเพื่อนรักอยู่นาน กูก็ไม่รู้นี่หว่า ว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ กูก็แค่อยากชิมปะวะ ทัน มึงจะเอาชีวิตมึงมาล้อเล่นแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย ถ้าเกิดหายใจไม่ออกฉับพลัน หรือเป็นอะไรที่รุนแรงไปมากกว่านี้มึงจะทำยังไง กูขอโทษได้ไหมล่ะ คราวหน้า กูจะระวัง ไอ้เสือแม่งก็เหมือนกัน สายตาดุตวัดไปมองอีกคนที่นั่งอยู่บนโซฟาอย่างขุ่นใจ มึงอย่าไปว่าน้องมันเลย มันก็แค่หวังดี เฮียทัน ผมขอโทษนะ คนโดนว่าเอ่ยขอโทษออกมา ร่างสายตายังมองมายังร่างของธันวาที่นอนอยู่บนเตียงอย่างสำนึกผิด ไม่ต้องคิดมากนะเสือ มึงไม่รู้ไม่ใช่หรือไง เป็นกูเองซะอีก ที่กินเข้าไปทั้งที่รู้ว่าตัวเองแพ้ แล้ว ตอนนี้มึงดีขึ้นหรือยัง สิงห์พูดแทรก เมื่อเห็นข้อความที่ส่งเข้ามาในมือถือของตน อืม ดีแล้ว แม่ง กูต้องไปธุระก่อนนะ เดี๋ยวกูกลับมา กูโทรบอกแม่มึงแล้ว แต่ท่านยังไม่ว่าง อยู่คนเดียวมึงก็นอนพัก เข้าใจไหม เออ รู้แล้วน่า มึงไปเถอะ ให้ผมอยู่เป็นเพื่อนไหมเฮีย เสือเสนอขึ้นทันควัน เมื่อพี่ชายพูดจบ ไม่เป็นไร กูก็จะนอนพักเหมือนกัน สงสัยยาแก้แพ้จะออกฤทธิ์แล้วว่ะ ลมหวนในร่างธันวาส่งยิ้มให้เสืออย่างใจดี เมื่อเห็นสีหน้าสำนึกผิดของเพื่อนรัก ไว้กูจะรีบมานะ คำพูดอ่อนโยน รวมทั้งสีหน้าและแววตาของสิงห์ ถ้าลมหวนไม่ได้อยู่ในร่างของธันวา คงไม่มีโอกาสได้เห็นคนหน้านิ่งในโหมดนี้เป็นแน่ อืม มึงไปเถอะ ไม่ต้องห่วง แต่พอสองพี่น้องเดินออกจากห้องไป ลมหวนก็ต้องเบิกตากว้าง ด้วยอาการตกใจ เมื่อหันมาอีกฝั่งของเตียง เด็กตัวกลมที่ลมหวนไม่ได้เจอมาหลายวัน ยืนส่งยิ้มให้จนเห็นฟันน้ำนมที่เรียงตัวสวยกันเกือบทุกซี่ รัก มาไงเนี่ย ก็รักเห็นว่าเขารีบเอาพี่ขึ้นรถตอนหัวค่ำ นึกว่าจะได้กลับไปอยู่ด้วยกัน ก็เลยตามมาดู เผื่อพี่จำทางกลับไม่ได้ นี่ แช่งพี่หรือเปล่าเรา เปล่า ก็แค่คิดถึง ว่าแต่ พี่ลมไม่น่าไปบอกชาวบ้านเลยนะ ว่าให้เอาชากับผลไม้ไปถวายท่านปู่อะ รักเลยอดกินขนมหวานเลยเนี่ย ดีแล้ว น้ำตาลจะได้ไม่เกิน เอาไม่ออกแล้วเนี่ย ลมหวนยกมือขึ้นมา กะจะลูบพุงกลมๆของเด็กตัวน้อย แต่ก็ต้องคว้าได้แค่อากาศ จึงได้แต่ดึงมือของตัวเองกลับมา ก่อนจะถามในสิ่งที่ตนสงสัย แล้วรักมายังไง ไม่ได้โดนจำกัดบริเวณหรอกเหรอ ผมน่ะ มันเป็นผีจรนะพี่ ไปได้ทุกที่ ไม่เหมือนกับพี่ทันอ๋อพี่แกฝากมาบอกพี่ด้วย ว่าถ้าภารกิจที่ท่านยมให้มามันหนักหนา ก็ไม่ต้องฝืนทำก็ได้ พี่เขาจะรับกรรมที่เคยก่อไว้เอง แต่ถ้าพี่ทำเพื่อมีชีวิตอยู่ พี่เขาก็ขอให้พี่โชคดีนะครับ ขอบใจนะรัก ที่มาบอก ถึงยังไง พี่ก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว และพี่ก็อยากทำเพื่อตอบแทนพี่ทันด้วย ที่ให้โอกาสพี่ได้กลับมา ไม่ว่ามันจะแลกมาด้วยอะไรก็ตามหรอวะพี่ ผมไปละ เออ อย่าลืมซื้อช็อกโกแลตไปฝากผมด้วยนะ ช่วงนี้กินแต่ผลไม้ น้องรักมันปลื้มเลยอะไว้ พี่หายแล้วพี่ไปใส่บาตรให้ก็แล้วกัน ร่างของเด็กตัวอ้วนส่งยิ้มให้ แล้วก็มลายหายไป ไม่นาน คนที่เกิดอาการแพ้จนได้เข้าโรงพยาบาลก็หลับไป เพราะฤทธิ์ยา ลมหวนลืมตาตื่นขึ้นมา เมื่อรู้สึกได้ถึงไอเย็นชื้นบริเวณใบหน้า และดวงตากลมก็ต้องเบิกกว้างขึ้น เมื่อเห็นคนที่อยู่ตรงหน้าชัดเจน คุณเป็นใครเหรอครับ ตื่นแล้วครับนาย ชายในชุดสูทสีดำไม่ได้ตอบคำถามเขา หากแต่ว่าหันไปบอกใครอีกคน ทำให้ลมหวนที่นอนอยู่บนเตียง มองตามสายตาของชายชุดดำตรงหน้าไป ภาพที่ปรากฏกับดวงตากลม คือร่างของผู้ชายตัวสูงใหญ่ใบหน้าคมเข้ม ปากได้รูปกัดฟันแน่น จนเห็นสันกรามแข็งแรง โหนกแก้มยกสูง เผยให้เห็นใบหน้าคมขึ้นรูปอย่างชัดเจน และเขาคนนั้น คือเป้าหมายที่ลมหวนอยากเจอ เวหาอดิรัตน์กุล กูไม่ยอมให้มึงตายง่ายหรอกนะทัน คนอย่างมึง มันต้องตายทั้งเป็นเท่านั้น ดวงตาเรียวดุดัน จ้องลมหวนตาเขม็ง ในตาสีดำลุ่มลึกคู่นั้น ดูสงบ ยากจะคาดเดา แต่ลมหวนรับรู้ได้ว่าในความสงบเงียบนั้น มันแอบซ่อนพายุแห่งความคิด และห้วงอารมณ์อยู่ภายใน รอวันระเบิดออกมา มันช่างน่ากลัว คุณเวหา ผมขอโทษ ขอโทษทุกอย่างกับเรื่องที่ผมได้ก่อไว้ ผมไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้น ผมเองก็เสียใจ ลมหวนแอบจะหวั่นใจอยู่บ้าง เมื่อเขาได้เจอกับตัวจริงของคนตรงหน้า ทว่าชายหนุ่มไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากพูดในสิ่งที่ตนตั้งใจออกมา เวหาอาจจะโมโหจนฆ่าเขาตาย หรือจับเขาไปทรมานตามที่บอกไว้ก่อนหน้า ว่าอยากให้ธันวาตายทั้งเป็น ไม่ว่าเขาจะทำอะไร คนอย่างลมหวนก็ไม่กลัว บางทีถ้าเวหาได้ระบายความแค้นที่มีออกมา ชายหนุ่มอาจจะยอมปลดปล่อยและอโหสิกรรมให้ธันวาก็เป็นได้ วิธีนี้มันอาจจะง่ายกว่าทำให้เขาชอบเป็นไหนๆ มึงว่าขอโทษเหรอ มึงขอโทษแล้วนะพากลับมาไหม เวหาตวาดขึ้นเสียงดัง พร้อมเดินเข้ามานั่งลงบนเตียงที่ลมหวนนั่งอยู่ แล้ว มึงบอกว่ามึงเสียใจเหรอธันวา ถ้ามึงมีความเป็นคนอยู่บ้าง มึงก็คงจะไม่ทำให้น้องกูเสียใจจนต้อง เสียงเข้มหยุดชะงักลง พร้อมยกมือขึ้นมากำกลุ่มผมของลมหวนให้เงยหน้าขึ้นมามองใบหน้าเขา ที่กำลังเดือดดาลอยู่ตอนนี้ กูจะทำให้มึงเสียใจอย่างที่มึงพูดเองทัน รอรับผลกรรมมึงได้เลย ร่างสูงใหญ่ขยับตัวขึ้นบนเตียงพร้อมกับคร่อมร่างของคนป่วยไว้ พลางยกยิ้มอย่างสะใจ เมื่อเห็นสีหน้าหวาดกลัวที่แสดงออกมา มึงรักมันมากใช่ไหม ไอเด็กคนนั้น ถึงทำให้น้องกูต้องเสียใจ ขนาดมันตายห่าไปแล้ว มึงฟื้นขึ้นมา มึงยังไปหามันตลอด แล้วที่มึงบอกว่ามึงเสียใจ มึงเคยคิดอยากจะขอโทษน้องกูบ้างไหม มึงเคยคิดจะมาไหมธันวา ตั้งแต่มึงฟื้นขึ้นมา มึงก็ไปหาแต่ไอ้เชี่ยนั่น กูให้โอกาสมึงมาหลายวันแล้ว แต่ มึงทิ้งโอกาสนั่นเอง มือแกร่งออกแรงบีบลงบนใบหน้าเรียวของคนใต้ร่างเต็มแรง เมื่อเวหาคิดถึงใบหน้าสวยของน้องสาว ที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตา แต่ทว่า ถึงเขาจะเพิ่มแรงบีบสักแค่ไหน คนตรงหน้ากลับยิ้มออกมา ไม่ได้หวาดกลัวเหมือนก่อนหน้าเลยสักนิด มันยิ่งทำให้คนที่กำลังโมโหสุดขีดอารมณ์พลุกพล่าน อยากจะเหยียบคนตรงหน้าให้จมดินด้วยซ้ำ แต่ก็ต้องออมมือไว้ เพราะสิ่งที่เขาต้องการ คือเห็นธันวาทุกข์ทรมาน มากกว่าให้ตาย นี่เหรอ ที่มึงบอกว่ามึงเสียใจ รอยยิ้มแบบนี้น่ะเหรอธันวา มือที่บีบใบหน้าเรียวไว้ ถูกคลายออก แต่ดวงตาคม ยังจดจ้องไปยังร่างบางที่แทบไม่มีแรงของธันวาตาเขม็ง ผมเสียใจ สิ่งที่ผมทำ แต่ผมก็ดีใจ ที่คุณได้ระบายมันออกมา บางทีถ้าผมตาย คุณอาจจะหายแค้นผมก็ได้ ถ้ามันเป็นอย่างนั้น ก็เชิญคุณตามสบายเลย ผมเต็มใจ มึงอย่าท้ากูนะทัน มึงคิดว่ากูไม่กล้าทำอะไรมึงอย่างนั้นเหรอ ผมพูดจริง ดวงตากลมโตจ้องไปยังคนตรงหน้าอย่างจริงจัง เขาไม่รู้แน่ชัดหรอกว่าธันวาเคยทำอะไรไว้กับน้องสาวของเวหา ดังนั้น สิ่งที่เขาต้องโฟกัส มีแค่เรื่องเดียว คือทำให้คนตรงหน้าอโหสิกรรมให้กับเจ้าของร่างนี้ มึงจะตายง่ายๆได้ยังไงธันวา มึงรู้ไหม ว่ากูภาวนาทุกวัน ให้มึงฟื้น ตลอดระยะเวลาสองปีที่มึงหลับอยู่ เพื่อที่กูจะได้ทำให้มึงตายอีกครั้ง แต่เป็นตายทั้งเป็นนะ แทนที่คนตรงหน้าจะหน้าเสียหรือตกใจ แต่ใบหน้าเรียวของธันวา กลับเต็มไปด้วยรอยยิ้ม งั้น คุณก็ต้องรีบลงมือหน่อยนะ เพราะผมเหลือเวลาตายทั้งเป็นอีกแค่ยี่สิบสามวันเท่านั้น เวหายกยิ้มร้าย เมื่อได้ฟังสิ่งที่คนตรงหน้าบอก งั้น ก็เริ่มจากวันนี้เลยแล้วกัน ด้วยการเป็นเมียกู คุณ ว่าว่าอะไรนะ ลมหวนถึงกับทำหน้าตกใจ เมื่อได้ยินสิ่งที่ผู้ชายหุ่นล่ำพูดออกมา บ้าไปแล้ว ที่เขาเตรียมใจไว้คือโดนทำร้ายโดนกระทืบโดนทรมานเหมือนในหนังมาเฟียที่เขาทำกัน ตั้งแต่รู้เรื่องราวคร่าวๆจากเสือวันนั้น ไม่ได้เตรียมใจมาโดนผู้ชายด้วยกันกระทำแบบนี้สักหน่อย ทำไม มึงกลัวแล้วเหรอไอ้คนเก่ง คนร่านอย่างมึง ไม่น่ากลัวเรื่องแบบนี้นะ และไม่ต้องกลัว ว่ามึงจะมีกูเป็นผัวแค่คนเดียว ในยี่สิบสามวันที่มึงบอกกู เตรียมตัวเป็นที่รองรับอารมณ์ของไอ้พวกที่อยู่ข้างนอกได้เลยธันวา แหม เปิดตัวมาก็แรงเลยนะคะพ่อ แต่ตอนหน้านี่สิ มีชื่อว่าใช้กรรม ใช้กรรมกันยังไงคะ บ้าจริง ค่ะ ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาด เอาล่ะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ